สวัสดีครับสวัสดี พี่น้องนะครับ ท่านที่ติดตามนะครับ อ่ะคลิปนี้ก็มาดูครับงานขุดลูกรังนะครับ วันนี้ได้ยินข่าวว่า ฝนตกครับเมื่อคืนฝนตกครับดูสภาพทางครับนี่ โอ้ ก็ รถ หกล้อนี่จมไป แล้วนะครับผม จะว่าจมไปหลายเที่ยวมันก็ไม่ใช่เพราะว่าเราเพิ่งเข้ามานะครับ เออ เนี่ยครับ ก็ขุดลูกรังนะครับ พื้นที่นี่ ยังไงก็จมครับนี่ดูจาก สภาพนะครับ ยังไงก็จม นะครับ วันนี้ก็เป็นพ่อใหญ่แหลกกาลาดนะครับ มาขุดให้นะครับผม แต่ว่าคนขับนี่ ยังเป็นลูกชายพ่อใหญ่แหล่เหมือนเดิม นะครับเสียเจมส์แหละครับผมก็ เป็น น่าจะเป็นมือประจำแล้วเพราะว่า พ่อใหญ่แหล่นี่มีหน้าที่ซีบอยซีบ้าอย่างเดียว <laughs> แล้วก็ขับรถเทรลเลอร์ครับ เสียงรถแกนี่จะเป็นเอกลักษณ์มากครับนี่ นะครับเอาไปวิ่งอยู่ในกรุงเทพนี่ก็รู้นะครับว่ารถแกนี่ได้ยินได้ยินแต่เสียงเนี่ย ก็รอครับรอ รถดำครับนี่ วันนี้น่าจะสนุกครับเพราะว่า ดินนี่เปียกครับดินเปียกแล้วก็น่วมครับ อยากดูแต่รถผู้ใหญ่บ้านนี่แล้วอ่าร้อยสิบห้าแรงมา มันจัง มันจังสิจวดสันดอกวะ พูดเหมือนสบายๆนะครับแต่จริงๆแล้วนี่หน้างานนี่โอ้ โหดมากครับ ดูครับ เอารถเก๋งลงไปนี่ก็ขึ้นไม่ได้เนี่ยนะตรงนั้นนะ ขนาดรถเบาๆนะครับ อย่าว่าแต่แรงเครื่อง หกล้อเลยครับก็ไม่รอดเหมือนกัน ยิ่งน่วมนี่ แรงกดมันก็จะยิ่งเยอะครับ เพราะว่าน้ำหนักมันเป็นสิบตันสิบสองตันนะครับ รถเปล่าก็ สี่ตันไปปลายแล้วนะครับ นี่ก็เป็นกล้วยหอมนะครับ น่าเป็นกล้วยหอมทองนะครับนี่ กล้วยหอมทองกล้วยหอมปทุมนะครับฮิตมากครับทุกวันนี้นะครับ เนี่ย ผมดูจากใบก็รู้แล้วนะครับใบตองใบกล้วยนี่ กล้วยหอมนี่โอ้ยมันจะคือใบนี่มันจะเยอะมากครับต้องตัดทิ้งครับนี่มันจะแตกออกแตกออกอย่างเดียวเลย นะครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้องมาดูอีกรอบหนึ่งนะครับ เนี่ย ว่า จะ เป็นยังไงนะครับวันนี้เนาะ ก็ หน้านี้ก็หน้าฝนนะครับก็ต้องทำใจนะครับที่ว่าจะต้อง วิ่งสภาพอย่างนี้นะครับ การก่อสร้างก็หน้าฝนนะครับหน้าฝนก็ลำบากอย่างหนึ่งก็ได้อย่างหนึ่งครับก็คือเวลาก่อสร้างถนนก่อสร้างอะไรนี่ไม่ต้องรดน้ำเลยครับนี่เพราะว่าฝนตกอยู่แล้วนะครับ เนี่ย ตรงนี้ก็ รถหลายทีมงานมาขุดแล้วครับนี่ที่เดิมครับ เนี่ย ทีมงานหจกสมยนต์ก็มาแล้วนะครับสต็อกก็อยู่นี่แหละนี่สต็อกใหญ่ๆนี่แหละ นะครับแล้วก็มีรถเสี่ยแขกเสี่ยแขกก็มานะครับ เสี่ยแขกก็มาแล้วก็มีรถ เสี่ยพร ก็มาอีก เสี่ยพรร้านขายวัสดุก่อสร้างนะครับอำเภอ ศรีสมเด็จนะครับ ก็อำเภอศรีสมเด็จตัวเนาะบ้านหนองแวงเนาะ ก็ หนุกหนานครับมีหลายทีมครับ แต่ว่าช่วงนี้มันก็หน้านาแล้วครับแล้ว เขาก็จอดแล้วครับส่วนมากนะครับแต่ว่าผู้ใหญ่แหล่นี่ก็ยังเอาเงินอยู่นะครับเพราะว่า หาเงินจ่ายงวด รถนะครับ <laughs> แล้วก็ เอาไว้ให้ลูกชาย แต่งงานพุ่นแล้ว โอ้สุดยอดแล้วเนาะ หาไปหลายๆมันก็ดีเนาะโอกาสเนาะ โอกาสตัวเองก็ต้องเอาแล้วเนาะ แต่โซ่รถกับท่านเปลี่ยนอยู่นะครับเนาะเอา ก็ว่ากันไปนะครับเพราะงี้แหละว่าโอ้ยมึงเซลสิโซ่รถกูอีกแล้ว ชมต่อคลิปหน้าครับฝากกดติดตามนะครับแล้วก็กดกระดิ่งสวัสดีครับ